สวัสดีครับพี่น้องครับ ยามเย็นครับ วันนี้เราก็ได้ทำการหุงหาอาหารนะครับ ตามปกติครับของคนชอบทำอาหารครับ ตั้งแต่ทำอาหารไม่เป็นก็เริ่มชอบทำครับ ตั้งแต่เป็นผลิตแก๊สเป็นนี่ครับพี่น้อง อาหารตรงนี้ก็ทำง่ายๆครับ ไม่ใช่ไข่ต้มธรรมดาครับ เป็นไข่เค็มนะครับพี่น้อง ได้สูตรจาก YouTube ของเราครับ 5 วัน เป็นครับ เป็นแล้วครับ ลองต้มดูครับ ว่าจะมีรสชาติอร่อยไหม อย่างที่เขาเสนอใน YouTube หรือเปล่าครับ เบื้องต้นตอนบ่ายได้ต้มไปแล้วครับ ถือว่าใช้ได้ครับ รสชาติอร่อยครับ ลูกไข่เบ้อเร่อเลยนะครับพี่น้อง น่ากินครับ ต้มข้าว ก็ต้มสักถ้วยนะครับพี่น้อง แล้วหั่นพริกหั่นหอมนะครับพี่น้อง อร่อยมากครับ กินข้าวกับไข่เค็มนะพี่น้อง อร่อยอร่อยจริงๆนะครับ ดูที่เปลวไฟครับ ของแก๊สกะลาของเราครับ อยู่ข้างในก็ไม่ผิดหวังครับพี่น้อง แก๊สแรงดีนะครับพี่น้อง เต็ม มาเต็มสูบเลยนะพี่น้อง นี่ฮะ ทำตามได้เลยครับ ตามนี้นะครับพี่น้อง นี่ฮะ ที่ท่านเห็นก็คือหัวแก๊สเก่านะครับ แล้วก็สายยางหม้อน้ำรถยนต์ ท่อแป๊บขนาด 4 หุนนะครับ แล้วก็ ถังไหลขนาด 1 นิ้วรถ 6 หุนนะครับ มันจะพอดีกันเป๊ะเลยนะครับพี่น้องครับ สามารถถอดประกอบได้นะครับพี่น้อง นี่ก็ถังน้ำยาแอร์ของเรานะครับพี่น้อง ถังไหลขนาด 3 นิ้ว หรือเป็น 4 นิ้วได้ครับ แล้วแต่ แต่ผมก็แค่ 3 นิ้วครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงครับพี่น้อง เอาแค่พอประมาณ แค่ใส่ถาดเท่านั้นเองครับพี่น้อง นี่ก็ฝาปิดอยู่มันนะครับ 3 นิ้วนะครับ นี่ก็ท่อของเรานะครับ ขนาด 4 นิ้วครับ ชนิดกลมนะครับ เจาะรูจากนี่ฮะ ความห่างจากตูดนะฮะ ถึงเนี่ย ถึงรูนะ 10 เซนนะครับพี่น้อง ทีนี้ก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าครับ พัดลมเป่าบ้านบอลของเด็ก สระน้ำเด็กนะครับพี่น้อง ใช้ได้ครับ ตัวนี้นะครับ ราคาไม่กี่บาทครับ หาซื้อในลาซาด้าได้ ตัวนี้คือตัวเร่งครับ ตัวเร่งมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย เร่งพัดลมนะครับ เร่งนะครับพี่น้อง มาดูเปลวไฟครับ นะฮะ นะครับ แรงนะครับพี่น้อง ไม่ถึง 5 นาทีก็ไข่จะเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้องครับ เปลวไฟแรงมากนะครับพี่น้อง นะฮะ นี่เราจะทำกันเบาครับ เปลวไฟก็จะเบาลงนะครับพี่น้องครับ สามารถทำได้นะครับพี่น้อง ทำตามได้เลยนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็มาศึกษาดูงานได้ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 ครับ หรือจะโทรสอบถามที่เบอร์โทร 0861489418 นะครับ สวัสดีครับ